สวัสดีครับวันนี้ผม ได้รอกตัวหนึ่งเข้ามาแล้วครับเป็นรอก Komi นะครับ รอก Komi นะครับ เบอร์ สองพันนะครับเบอร์สองพัน ได้มาในราคาไม่ถึงพันนะครับตัวนี้ เขาบอกคุณภาพเกินราคานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าน่าใช้ไหม สวยขนาดไหนนะครับ และสมกับราคาที่ได้มาหรือเปล่าครับ เปิดกล่องออกมา อ้าวมีกล่องแถมมาให้ด้วย นี่นะครับ ภายในกล่องตัวนี้นะครับจะมีกล่องตัวนี้อีกนะครับ หรือกล่องใส่รอกนะครับ เป็นกล่องอย่างดีเลยนะครับสีดำ มี ยี่ห้อนะครับ Komi นี่ครับ Komi A C E นะครับ เป็นรอกยี่ห้อ Komi Ace มาดูข้างในนะครับ ว้าว เป็นกล่องข้างในเป็นกล่องเคสใส่อย่างดีเลยนะครับนี่นะครับ แค่ราคากล่อง ก็ครึ่งราคาแล้วนะครับ ครึ่งราคาที่ได้มาแล้วนะครับ แค่กล่องอย่างเดียวก็ประมาณสามร้อยแล้วนะครับ กล่องกับเคสนะครับ นี่นะครับภายในตัวรอกแล้วครับ รอกจะเป็นระบบขาเกลียวนะครับขาเกลียวนะครับ ขาเกลียวนะครับ แล้วก็หมุนขาเข้าเลยนะครับ แล้วมันก็จะแน่นเอง นี่นะครับ ปกติเราจะหมุนตรงนี้ใช่ไหมใช่ไหมครับ รอกธรรมดาที่เราจะหมุนตรงนี้ให้มันแน่นแล้วก็ เอาขาเสียบเข้าไปแล้วก็หมุนตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้หมุนที่ขานะครับ นี่นะครับ ตัวสีดำสปูลทองนะครับสปูลอลูมิเนียมนะครับ body เป็น body กาไฟนะครับ body กาไฟสปูลอลูมิเนียมนะครับ รอกตัวนี้จะอยู่ที่รอบมันอยู่ที่ห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ ห้าหนึ่งหนึ่ง ลูกปืนจะอยู่ที่ ระบบ วันเวนะครับแปดบวกหนึ่งนะครับ เป็น อีกอีกหนึ่งลูกคือระบบกันกลับนะครับ มาดูภายใน spool นะครับ บิด ฝานะครับ เบรกนะครับ ปึ๊บดึงออกมานะครับนี่นะครับ ฝา หนึ่งชิ้น นะครับ ต่อจากฝาก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นตัว spool ครับเจาะรูเพื่อความสวยงามนะครับ นี่ฟังเสียงครับอลูมิเนียมนะครับ ปูนอลูมิเนียม ข้างในจะเป็นตัวนี้จะเป็น ตัวเสียงคลิกนะครับแก้ที่มันดังแก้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 นะครับที่ทำให้ดังแก้แก้เวลาปลาดึงนะครับ แก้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 นะครับตัวนี้นะครับชัดไหมครับ อีกต่อมามันก็เป็น ลูกปืนนะครับ มันอยู่ตรงไหนมันก็มีนี่ครับตัวลูกปืนตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัว body นะครับนี่นะครับ ระบบเฟืองก็จะเป็นระบบเฟืองคู่นะครับนี่นะครับซ้อนกันนะครับสองตัว ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลูกปืนนะครับ หนึ่งลูกปืนนะครับ แขนเก็บสายนะครับแข็งแรงครับ กว้างหรือกว้านเก็บสายนะครับเก็บสายแข็งแรงนะครับ ตัว knob knob นะครับ knob knob ใหญ่ จับถนัดนะครับ กำและถนัดเวลา หมุนนะครับหรือใครไม่ชอบมันก็จะมี knob สำรองให้เปลี่ยนนะครับนี่ครับ แทน นะครับ การใช้งานก็ไม่มีอะไรครับเหมือนรอกปกติ ก็ประกอบเข้าคืนนะครับง่ายๆ เสียบ spool เข้ากับ body ฝาเบรก หมุน แล้วก็กอสายเข้า รอกนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานนะครับ เอาไปติดตั้งคันเบ็ดแล้วก็ไปใช้งานนะครับ สำหรับตัวนี้ น่าจะมี ผมก็เห็นมีสองสีนะครับสีทองกับแล้วก็สีดำนะครับ แต่วันนี้ผมได้สีดำสปูนทองมาครับ นี่นะครับ ปักโลโก้ยี่ห้อ นะครับตระกูลก็มีนะครับ Komi Ace นะครับ เบอร์สองพัน สำหรับคลิปนี้ ใครชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอารอกตัวไหนมาให้ดูอีกนะครับ นะครับ ถ้าท่านไหนชมแล้ว ว่าผมพูดไม่ถูกต้องหรือ มันไม่ใช่อย่างนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ